สวัสดีครับพี่โอ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเอารถมาให้คุณโก้ใส่กล่องครับ เตรียมไปแข่ง Kalmar ครับอาทิตย์หน้า
นะครับ
Full Ironman ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองครับ ปีที่แล้วไปแล้วก็พลาดนะฮะเรื่องว่ายน้ำสนามนี้แหละครับ
สนามนี้เหรอครับพี่
ปีนี้ก็เลยไปแก้แค้นหน่อย
ปีนั้นไม่จบเหรอพี่เกิดอะไรขึ้น
ไม่จบฮะ เจอเขาเรียกว่าอะไรภัยพิบัติทาง ทางธรรมชาติ <laughs> มีพายุเข้าตอนกลางคืนมันก็เลยว่ายน้ำยากหน่อย อากาศก็เย็นแล้วก็ ผมเองว่ายเวลาเกินไปนาทีหนึ่งก็เลยโดน cut off ไป ไม่ได้ปั่นต่อ
แล้วปีนี้เตรียมความพร้อมมาดีไหมครับ
ฮะโอเคครับ ก็ซ้อมมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีที่แล้วฮะก็ น่าจะโอเคก็หวังว่าคงอากาศคงจะเป็นใจว่ายสบายขึ้นกว่าเดิม จักรยานก็ปีนี้เปลี่ยนมาใช้ S-Works ครับ ก็ มาลองคุยกันดูว่าอยากได้จักรยานเบาๆ เพราะว่าสนามเนี่ยลมแรงพอสมควร ก็เลยใช้เทคนิคใหม่คือใช้รถ ที ที มาทำเป็นรถไตร ซึ่งก็ <laughs> พิสดารหน่อยแต่ว่า มันก็ปั่นสบายก็ก็ปั่นปั่นง่ายดี เบาดีแล้วก็ เดี๋ยวก็จะจับใส่กล่องก็ต้องนี่นั่งมาวัดความสูงกัน <laughs> ปรับหลักอานเดี๋ยวคงต้องถอดหลักอานนะฮะเมื่อกี้เช็คกับกล่องแล้วลงไม่ได้ เออจริงๆก็จริงๆมันเป็นรถ ที ที อันอาจจะมีองศาที่ต่างกับรถไตรหน่อยตรงที่ว่ารถไตรอาจจะมีเขาเรียกว่ามีช่องมีความหนาความ องศาอะไรที่มันเป็นเอ่ออาจจะดูนั่งสบายคันนี้องศาคล้ายๆเสือหมอบ พอสมควรมีการ เอ่อแต่ว่า setting ออกมาก็ เป็นการปั่น เอ่อเหมือนกับ ที ที เอ้ยเหมือนกับกับรถไตรทั่วไปแต่ว่า ก็ปั่นสบายขึ้นนะครับสำหรับทางไกลก็มีการ สังเกตว่ามันไม่ได้ยกเบาะสูงมาก เพราะว่า มันจังหวะช่วงขาดูดูไปดูมาแล้วเนี่ยเราเราก้มกำลังสบายๆก็เหมือนกับใช้เสือหมอบปั่นนะครับเพียงแต่ว่าพอเป็นรถ ที ที มันก็จะทำความเร็วได้ดีหน่อยเพราะว่าเรามีองศาในการก้มตัวได้ดีขึ้นนะครับ ชุดเกียร์ก็เป็นชิมาโน่ครับ Dura Ace ก็ เกียร์หลัง สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ข้างหน้าเราเป็นอะไรตอนนี้ <laughs> จำจำสเปคไม่ได้
เดี๋ยวรถใครพี่
รถใครวะโก้ ผมขโมยรถใครมา
ก็คือหลักๆพี่โอ๋
เออตอนนี้
groupset โดยรวมอะเป็น Ultegra ครับอ่าแต่ว่า
กรุ๊ปเซ็ต ฮะ มีจานจานวัด
ชุดจานหน้าเป็น power meter ก็เป็น Dura-Ace
ครับ ก็เป็นเอ่อห้าสิบสี่ สี่สิบฮะตอนนี้
อ่า
เพราะว่าอาศัยว่าปั่นรอบขาต่ำแล้วก็ กินลมชมวิวไปเรื่อยๆ ก็ที่เตรียมมาจากที่นี้ก็คือการดีไซน์เรื่องของกระป๋องกระเป๋าเนี่ยครับ เพราะว่าก็ใช้กระติกน้ำสองอัน อันข้างหน้าเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยน น้ำเรื่อยๆ เพราะว่าทุก ยี่สิบ กิโลเนี่ย จะมีสถานีน้ำเราก็จะเปลี่ยนกระบอกน้ำไป ตรงนี้เราจะเป็น drink mix ที่แบบว่าใช้ผสมไอ้พวก energy กับ ไอ้ตัว พวกเกลือแร่ทั้งหลายก็ใส่มาในนี้ ข้างหลังก็อันนึงก็จะเป็นน้ำสำรอง อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมีพวกอาหารการกินของเรา เพราะว่าปั่น หนึ่งร้อยแปดสิบ โลก็น่าจะมี solid food บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวก็ใส่เข้าไป พอกะว่าพอถึง เก้าสิบ โลแล้วก็ ก็ลงมาพักทานอะไรนิดหน่อย มันคงช่วงเที่ยงพอดี
ใช้ของอะไร
cockpit จริงๆ ใช่ของมันเลยครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้นิดเดียวก็คือเอาของเดิมของรถคันเดิมเนี่ยมาใส่ต่อ เพราะว่าจริงๆ มันเป็นของ Specialized เลยทั้งหมดเลย ก็ไอตัวไอ hand cup ไอ arm cup ของของ Specialized มันจะแคบมาก ก็เลยเอาของของ Profile Design มาใส่ แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวไอ extension bar ของ Profile Design มาใส่ แล้วก็ง่ายขึ้น ปั่นสบายขึ้นนะ ก็พอดี ว่าว่าจะโดนไอ้พวก ไอ้พวก Aero Coach เหมือนกันแต่ดูแล้ว พวกตัวนี้ก็ยังพอได้อยู่ก็ก็ก็ปั่นสบาย
โก้มีคอมเมนต์อะไรกับรถคันนี้ป่ะครับ
โอ้สุดแล้วครับแต่ว่า เราเหมือนเหมือนเอารถซิ่งมาทำเป็นรถบ้านนะมันจะแบบว่า มีความแรงแต่ยังใช้งานได้จริงนะก็คือคันนี้ยังอยู่ในในในกรอบของการใช้งานไม่ได้แบบเวอร์วังเต็มทุกจุดอะไรเงี้ยอืมจะแบบ แอบซ่อนรูปนิดนึง
S-Works ตัวนี้มัน Chief เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น ที ที กับรถไตใช่ไหม
ใช่ใช่จะมี ที ที กับไตรครับซึ่งอันนี้มันเป็นรถ
เออ
ที ที ไงก็คือแบบ ปกติมันจะมี storage box อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีน้ำ
อันเนี้ยจะไม่มีใช่ครับก็คืออะไรที่ไม่ใช้อะเพราะว่าโดยหลักรถ ที ที อะเขาแข่งในระยะทางอันสั้นในเวลาอันรวดเร็วก็คือแบบบางคนแทบจะไม่กินน้ำเลยนะคือแบบบางทีขี่กันไม่ถึงยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องกินกินก่อนก็ได้อะไรเงี้ยอ่าอันดับแรกเลยครับด้วยถ้าถ้าด้วยสัมผัสแล้วกันนะครับสัมผัสก็คือน้ำหนักนะครับแล้วก็ด้วยวัสดุอะไรที่มันไม่จำเป็นนะเขาก็จะใส่เข้ามาให้ที่จำเป็นส่วนถ้าเป็นรถไตรเนี่ยอะไรที่จำเป็นก็ต้องใส่เข้ามาครับเช่นพวกขายึดกระติกอ่าที่ใส่เจลที่ใส่อุปกรณ์ที่ใส่เครื่องมือแท้งน้ำข้างหลังที่เราเห็นเป็นใหญ่ๆอะครับนั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะครับโดยหลักก็ต่างกันที่การใช้งานอย่างชัดเจนองศาไม่เหมือนนะครับองศาจริงๆอ่ะอย่างที่พี่โอบอกเมื่อกี้ก็คือมันจะเหมือนรถเหมือนเราขี่รถหมอบ
อะไร อ๋อ นี่ก็แสดงว่าสองสองรุ่นเนี้ย Chief ไตกับ Chief ที ที มันเป็นรถคนละตัวเลยใช่ไหม
อ่ามันคนละเฟรมคือเราเราเรียกกันว่า
คนละเฟรมเลย
geometry ก็ก็คือมิติรถเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
อ่า
แต่ว่าชุดคอข้างหน้านะมันเหมือนกันนะฮะซึ่งการปรับเซตอะไรอ่ะมันก็ยังไปด้วยกันได้นะครับเพียงแต่ว่า อ่าอย่างที่เคยบอกอะรถไตรมันเป็น position อิสระเนาะเราจะทำยังไงก็ได้ให้เราสบายที่สุดบนจักรยานนะฮะส่วนฟังก์ชันอะไรที่เราจะใช้ให้มันสบายเนี่ยเราก็มาเพิ่มเติมเอานะมันก็มีของแต่ง เราก็เลือกใช้กันได้ ใช่เดี๋ยวเราไปแพ็ครถกัน
อยาก
ครับคันนี้อาจจะติดอันนี้นิดนึงก็คือเรื่องของขนาดอะไรบางทีที่เราใส่เข้ามาเนาะมันมันเต็มกระเป๋าเราก็ต้องเอาออกนะฮะ นะเดี๋ยวเราค่อยแรปไปอะไรลงกล่องกัน
แต่จริงๆที่มันมันปั่นสบายจริงๆคือเวลามันเจอลมเนี่ย
มารถมันเบามันเร่งดันออก
เพราะว่าเพราะว่าเวลาลมแรงๆปุ๊บเนี่ยมันจะมีลมมันจะไม่เท่ากันตลอด พอลมมันมันตีแรงปุ๊บเนี่ยรถมันก็ช้าลงแหละแต่ว่าพอจะเอาคืนเนี่ยมันด้วยความเบาเนี่ยมันก็ทำได้เร็วขึ้นถ้าเป็นรถไตรหนักๆเนี่ยบางทีกว่าจะเอาความเร็วขึ้นมาเท่าเดิมได้จากหลังจากที่ลมมันตีไปเนี่ย เราก็จะใช้เวลานานมากแล้วเราก็เริ่มขี้เกียจ <laughs> เราก็เริ่มสบายเพราะว่ารถมันปั่นปั่นสบายมากอะครับ ไอ้คันนี้มันไม่ค่อยมันเหมือนอยากให้เราซิ่งตลอดมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออได้บู๊หน่อย
อันนี้เราก็ เป็นวิธีเออเป็นไม่ใช่วิธีเป็นขั้นตอนแล้วกันครับนี่เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่ ต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กับการฝึกซ้อมเลยก็คือการ packing สำหรับเดินทางนะเพราะเราจะเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลนะใช้เวลาก็เป็นสิบชั่วโมงจะผ่านมือใครบ้างเราก็ไม่รู้นะ ขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องมาเล็ง ดีๆนะแล้วก็ส่วนไหนที่ต้องแรปต้องอะไรต้องพันเอาไว้ให้มันยึดเกาะแน่นๆกันรอยกันกระแทกไม่ให้ไม่ให้มันขยับแล้วกันนะ ใช่เพราะไม่งั้นถ้าเราวางไว้เฉยนี่โหเขย่าเป็นโคอาล่ามาร์เลย เปิดออกมานี่กองรวมกันอยู่ <laughs> อันนี้คือกล่องที่คิดว่าน่าจะ ค่อนข้างดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะก็คือเนี่ยแหละครับไบบ็อกอลันนะครับก็หลายๆคนคงรู้จักดีนะ
อันนี้เป็นกล่องของพี่โอเองเหรอครับ
เป็นกล่องเช่าครับ
เป็นกล่องเช่าอะ
เช่าอ๋อ
ครับครับ
นี่เป็นบริการของไตรฮับป่ะครับ
ใช่ใช่
เป็นบริการของไตรฮับมาครับ
แนะนำ
อย่างผมอะผมคิดว่าผมคงไม่ได้แบบ ใช้อะไรอะใช้กล่องตลอดนะครับก็ ก็เลยว่าคิดว่าเช่าเอาก็น่าจะสะดวกแล้วไตรฮับก็มีให้เลือกจริงๆก็มีหลายหลายแบบนะฮะ ไบล็อกอะไรก็คือแล้วแต่ว่ารถเรามันจะฟิตกับแบบไหนที่ดีที่สุดนะครับ
ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราเราจะใช้บับเบิ้ลเนี่ยนะครับที่เราห่อส่งของไปรษณีย์กันนะครับนี่นะครับ พัน ไว้ นะครับ ในจุดที่มันจะมีความเสี่ยงนะ แล้วหลังจากนั้นหลังจากพันเสร็จอะเราก็จะใช้ตัวสายสแตรปที่มีมาให้ของตัวกล่องนะครับพวกเนี้ย มารัดเอาไว้นะ
กล่องนี้มี strap มาให้ด้วย
ใช่ คือโดยส่วนใหญ่อะถ้าเป็นกล่องสำหรับเดินทางพวกเนี้ยเขาจะมีอยู่แล้วครับ ก็คือเราก็ดึงเอาไว้ เราก็รัดเอาไว้ก่อน อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาจัดเซตตรงนี้กัน ทีละจุดนะครับ
อันนี้เวลาขึ้นเครื่องบินนี่ลมยางเราต้องปล่อยออกหมด
ใช่ใช่ต้องออกครับเพราะว่า อันเนี้ยมันก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไม่ไม่เคยไปอยู่ในห้อง <laughs> คาโก้นะเขาบอกว่ามันเวลามัน เอ่อชั้นบรรยากาศที่มันสูงขึ้นนะครับแรงดัน ที่มันปกติเราเติมลมยางกันประมาณแบบเฉลี่ยร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยพอขึ้นไปบรรยากาศสูงๆอ่ะมันอาจจะมีแรงดันที่เพิ่มกว่าเดิมเกินกว่าที่มันจะรับไหวยางแตกอะไรเงี้ย ครับมันอาจจะแบบเกิด อะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับเบื้องต้นก็ปล่อยไว้ดีกว่าอะไรครับ
เราดีที่มีน้องโก้ไปด้วย ก็จะไปช่วย แคะทุกอย่างออกมาแล้วก็ประกอบเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันมีอะไรที่มันต้องทำต้องอะไรหรือเปล่าเพราะอย่างเงี้ยอย่างถอดหลักอานเนี่ยเมื่อกี้ก็คุยกันเล่นๆว่าแบบถ้าให้ผมทำเองเนี่ยก็ ปั่นๆไปอาจจะก็ค่อยเตี้ยลงเตี้ยลงได้ <laughs> ก็มีโก้ไปก็มั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยจะได้มี คนทำแบบรู้จริงอะครับ
เดี๋ยวนะ โอ้จริงๆคันนี้เป็นรถที่ยาวนะเราอาจจะต้องถอดเยอะกว่าปกติครับก็มีหลักอานแล้วตัวโซ่นี้อาจจะต้องพับไป อาจจะพับไปอย่างนี้แล้วก็มีแรปพัน แต่จริงๆแล้วคิดว่าอาจจะต้องถอดตีนผีด้วย เพราะว่าเราจะต้องเพิ่มระยะของชุดคอให้มันลงมา
ให้มันเตี้ยลงนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มัน ชุดแฮนด์มันติดอยู่ ก็จริงๆขั้นตอนนี้ครับเรา เราก็สามารถปล่อยช่างทำก็ได้นะครับช่างจะทำอะไรก็ทำครับถึงเวลาก็ใส่กลับให้เหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วอ่ะ แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วจะบอกว่าคือถ้าเรา เจ้าของรถแล้วกันครับได้มีโอกาสได้ช่วยกันทำด้วยกันนะมันบางทีเราจะแบบ
ครับ
มีเอะอ้อเอะอ้อมั่งเอออันนั้นมาอันนี้อันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยครับมัน มันจะดีกว่าครับมันมันมันเหมือนเป็นการแบบฝึก skill mechanic ไปในตัวนะในระหว่างทางบางทีเรา อาจจะต้องได้แก้ไขอะไรบางอย่างที่เราแบบ เออพอผ่านหูผ่านตามานะมันจะเจอ
แต่แต่ผมบอกได้เลยว่าผมถอดได้ทุกอย่างแต่ผมประกอบกลับไม่เป็น
อะไรประมาณนั้น
<laughs> ล้อเลอะนี่ถอดเป็นหมดทุกอย่างมันไม่ไม่ได้ยากอะไรหมุนหมุนไปเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาแล้วแต่ตอนใส่คืนนี้แบบเป็นเรื่องยากมากครับสำหรับจักรยานเนี่ย
ขั้นตอนนี้เราก็ต้องเล็งๆกันก่อน นะ เพราะว่ามันจะปิดได้ดี
อ๋อน่าจะได้แล้วก็
อ่าปิดได้
ปิดได้
โอเค อันนี้ก็คือปิดได้นะอันนี้ก็เป็นการเราแบบเช็คก่อนว่าเออเวลาปิดลงมามันไม่ได้ไม่ชนอะไร นะฮะถ้าปิดแล้วเปิดได้ง่ายๆแสดงว่าโอเคอ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราก็ต้องมาแรป
กับไตรกีฬานี่กี่ปีแล้วครับ
โอ้จริงจริงๆนานแล้วหกห้าหกเจ็ดปีได้ครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นมาฝึกจริงจังนี่ก็ประมาณสองปีครับโอ้งานแรกตอนแข่งไตรกีฬาเลยนะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกก็งาน ซี ไอ เอ็ม บี ครับเอ้ยจริงๆมีไตรดัชก่อน
อ๋อ
ชิมลางไตรดัชก่อน ผ่านได้รู้สึกแบบภูมิใจมาก
ซี เอ็ม บี นี่ก็ระยะโอลิมปิกเลยเหรอ
อ๋อยังฮะ ซี เอ็ม บี เป็น sprint ฮะ ก็เล่นอยู่มาสักปีหนึ่งหลังจากนั้นค่อยค่อยลงเป็นเป็น โอ ดี แต่จริงๆ โอ ดี สำหรับผมมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ผมชอบ sprint มากกว่า เพราะว่ามัน ที่มันไม่สนุกเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้มีความเร็วอะไรสูงมากอยู่แล้วพอขึ้นมาแล้วเพื่อนๆกลับหมดแล้ว <laughs> เพราะนั้น sprint ดีกว่าแต่ทุกคนยังอยู่ในงาน
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาระยะฟูลครับ
มัน ระระบบไทยๆเลยฮะคือโดนป้ายยานี่แหละครับ <laughs> ป้ายมาเนี่ยผมโดนมาหมดเลยตั้งแต่เริ่มคุณไตก็ป้ายมานิดๆว่าเออมันก็ควรจะไปเรื่อยๆคุณโบ๊ทเองก็บอกว่าพี่คาวม่ามันเป็นนู่นนี่นั่นก็โดนทั้งนั้นแหละครับ ส่วนใหญ่ก็ตามร้านจักรยานบ้าง <laughs> อะไรนั่นพวกเพื่อนที่ซ้อมอย่างเงี้ยครับเป็นวงการที่ชวนเสียตังค์จริงๆฮะ <laughs> แล้วแล้วที่ที่แย่กว่าคือมัน เราแรกๆเราจะไม่ค่อยรู้อะเราจะมีความเชื่อแบบผิดๆเสมอ ว่าการปรับแต่งอุปกรณ์เนี่ยมันจะทำให้เราเร็วขึ้นซึ่งไม่เป็นความจริงเลย <laughs> มันขึ้นกับเราทั้งนั้นเลยครับ จริงบางคนที่ผมไปดูพวกฝรั่งเนี่ยบางทีเขาแบบ ก็จักรยานธรรมดาแต่ปั่นเร็วมากเลยนะ ของเรานี่พวกคนไทยคนเอเชียนี่จักรยานจะดูดูเท่มากเลย
ใช่นี่เดี๋ยวพี่นัทต้องไป
ระดับโปร
ดูนะบางคนแบบไอรอนแมนระดับ full นะขี่อะไรนะถ้าบ้านเราเรียกรถเฟสสันนะแต่ของฝรั่งไม่รู้เรียกรถอะไรเหมือนเหมือนอารมณ์ประมาณรถ
อืม รถรถบ้านเนี่ย
เออเป็นรถแม่บ้านมีตะกร้าธรรมดาธรรมดาเลยอะแต่แบบ เดี๋ยวดูเวลา overall เขานี่ยังโหดนะจะบอกให้ครับ
อืม
แบบบางคนอาจจะเป็น plan ชั่วโมงของเราที่ปรารถนาเลยแบบสิบเอ็ดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย
แต่ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มง่ายขึ้นสมัยก่อนเนี่ยวิธีคิดเราผิดตอนนี้เราเราเลือกรถที่เหมาะสำหรับเขาเรียกว่า เหมาะสำหรับตัวเราด้วยเพราะว่าเราอาจจะไม่เก่งรถก็มาเสริมในส่วนที่เราเราไม่เก่งตรงนั้นนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ว่าต้องการรถที่แพงอย่างเดียวสมัยก่อนคิดว่าแพงมันคือดีหรือล้อขอบสูงมันคือทำให้เร็วเนี้ยความเชื่อแบบนี้มันไม่ใช่ นี่เราก็พยายามดูว่าขอบสูงแค่ไหนมันถึงจะโอเค แล้วมันทำให้เราแบบปั่นสบายขึ้นไหมเราจังหวะรอบขาของเราเนี่ย กับ ชุดเกียร์ของเรากับความสูงของจักรยานเอ้ยความสูงของขอบล้อเนี่ยมันทำให้เราปั่นในลักษณะนี้แล้วมันไปได้เรื่อยๆไหมความเร็วคงที่เป็นเท่าไหร่ใช้พลังงานไปเท่าไหร่ก็คือเริ่ม เหมือนเริ่มเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆกีฬาเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อะไรอะสิ่งที่มันปรุงแต่งมาแบบมั่วๆครับมันก็คือวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆอะคุณแค่แค่มาทำความเข้าใจกับมันหน่อยอะไรแต่แต่กว่าจะเข้าใจนะ <laughs> โดนไปเยอะเหมือนกัน
ผมถึงบอกไงครับกว่าเราจะเป็นไอรอนแมนเราต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะครับ
ฝีมือยังเพิ่งเพิ่งซ้อมไม่กี่เดือนแล้วแบบคิดว่าล้อเซนทิสเนี่ยมันต้องดีเพราะแบบอ่านมาทุกอย่าง มาโอ้โหทุกคนรีวิวมารถมันดีไอ้ล้อมันดีหมดมันต้องทำให้เราเร็วขึ้นได้ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ดูหรอกว่าจริงๆมันขึ้นกับชุดเกียร์
อืม
ไปไปซ้อมปุ๊บเจอเนินขึ้นมาปั่นไม่ขึ้นเลย
อืมอืม
<laughs> คือเราก็นึกว่าล้อมันหนักไปอีก เราก็เลยไปเปลี่ยนล้อให้มันเบาซึ่งมันก็ไม่ใช่อีกจริงๆมันก็คือชุดเกียร์แล้วว่าเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ให้เป็นมากกว่าแล้วเราก็กล้ามเนื้อก็ยังไม่แข็งแรงพอที่จะแบบดันเนินดันอะไรให้มันดีได้ เราก็จะไปเข้าใจว่ามันเพราะล้อเราก็เปลี่ยนล้อไปตั้งหลายชุดปรากฏมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลย ตอนหลังก็เริ่มแบบเริ่มทำความเข้าใจมันมากขึ้นนะครับอย่างที่บอก ถ้าถ้าอยู่กับเพื่อนเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็โดนป้ายยาอย่างเงี้ยแป๊บเดียว <laughs> จะเสียตังค์ง่ายมาก
หน้ามืด
หน้ามืดไปแล้วบางทีเพื่อนเพื่อนมันเก่งไง มันใช้ล้อแบบนี้เราก็คิดว่ามันมันพอเปลี่ยนปุ๊บมันจะเก่งแบบมันได้จริงๆไม่ใช่ <laughs> ตอนหลังก็เลยมามาซ้อมอย่างเป็นระบบมากขึ้นก็เข้าใจครับว่ามันขึ้นกับเราแหละ อุปกรณ์ก็ทำให้เราสบายใจมากขึ้น จริงๆนับจาก ปีที่แล้วเนี่ยผมซ้อมติดกันมาตลอดเลยฮะซ้อมทุกเดือนเลย ซ้อมเอาเอาเข้าจริงๆก็ประมาณหกวันต่ออาทิตย์เลยก็ก็หยุดวันจันทร์วันเดียวแต่วันจันทร์ก็จะเป็นวันที่เข้ายิมไปอะไรเบาๆก็คือแทบไม่ได้
ก็ไม่ได้หยุดแล้วครับ
นี่เขาเป็นเหมือนพนักงานไตรฮับเลยนะหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวครับ
หยุดเลย <laughs> เอ๊ะอันนี้จะสงสาร
ใช่ไตรฮับ ไตรฮับหยุดวันจันทร์วันเดียวครับ
อ่า
คือมันพูดให้เราสงสารนะพี่
เนี่ยตอนนี้เราก็แรปประมาณนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเหลือเป็นแกดเจิตเล็กน้อยครับ
อ่า
เป็นเสื้อผ้ารองเท้าหมวกกันน็อกอะไรเงี้ยที่เรา
อ๋อเข้าไปในนี้ได้เหรอ
ใช่เนี่ยมันจะมี
ใส่ใส่ได้
มันจะมีช่องนี้ช่องคอเห็นไหม
อืม
นะเราก็ใส่ใส่เข้าไป อันเนี้ยเดี๋ยว bubble มาห่อเดี๋ยวรัดสายตรงนี้นี่นั่นเนี่ยไอ้นี่ปิดเข้ามา
แต่ก็ผม แต่ผมคงไม่มีอะไรแล้วก็เก็บได้เลย
ครับ
อันนี้พี่โอ๋ตั้งเป้ากี่ชั่วโมงครับ
โอ้โห อยากให้อยู่ในช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงครับเพราะว่าตั้งเป้าแบบ คนทั่วไปเพราะตอนแรกก็แบบซ่ามากคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้สิบสามชั่วโมงกว่าๆแต่คิดไปคิดมามันมันต้องแบบ โปรเลยอะคือต้อง เขาต้องแบบพักน้อย เวลาต้องคงที่อะไรเงี้ยแต่ผมว่า เรา ความเข้มแข็งเราจะลดทอนไปเรื่อยๆตามระยะเวลาใช่ไหม ผมก็ว่าจะให้ก็ให้ตัวเองแบบ ค่อยๆเขาเรียกว่าผ่อนกล้ามเนื้อให้มันให้มันจบให้ได้ครับ เพราะมันมันเป็นครั้งแรกเราด้วย เรายังกะแรงไม่เป็นหรอก เราก็กะว่าจะจักรยานเนี่ยให้ดีที่สุดก็คือประมาณ หก ชั่วโมง บวกไปได้อีกนิดหน่อย ก็พูดง่ายๆถ้าได้ เอ วี สามสิบ มาก็สวยงามมาก แล้วเราก็จะมีเวลาเหลือวิ่งได้ดีนะครับ ตอนนั้นวิ่งเราก็อาจจะไม่ต้องเครียดกับตัวเองแล้ว ไม่ต้องมานั่งไล่ speed กันขนาดนั้น อากาศเย็นครับ อากาศประมาณ ยี่สิบ องศา
โอ้
ก็ก็ก็เย็น แล้วก็ในน้ำก็จะเย็นกว่ากว่าบนบกหน่อยนึงก็ประมาณต่ำกว่า ยี่สิบ นิดนึง อย่างปีที่แล้วนี่น้ำเย็นต่ำกว่า สิบห้า องศาเห็นเห็นมีรายงานมา มันก็เลยเย็นมากแล้วก็ว่ายว่ายลำบากมาก
อ๋อมีโฟมปิดนี้ด้วย
ใช่ เอ่อบริการเช่ากระเป๋านะครับของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ต่อหนึ่งทริปนะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ใครสนใจรีบจองกันก่อนเลยเลยนะฮะ เพราะว่ากระเป๋ามีจำนวนจำกัดพอสมควรฮะ ยังไงก็ขออวยพรให้พี่โอนะครับแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะครับที่ไปแข่งโคเปนเฮเกนหรือว่าคามานะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ได้ประสบความสำเร็จตามที่ดังใจหวังเอาไว้กันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเดินทางนะครับผม
ครับ จริงๆอาจจะต้องมีทีมงานปักตะไคร้ไว้อีกคน <laughs> การพายุเข้า เมื่อปีที่แล้วนี่แบบไม่รู้ใครไปปักตะไคร้ผิดด้านนะป่ะ <laughs> พายุเข้าพอดีก็ก็เป็นข้อคิดของ
ครับ
Iron Man ครับ เพราะสโลแกนของเขาก็คือ anything is possible
อ่า
คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็คือทั้งแง่ลบก็คือเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่สำเร็จ หรือมันก็เกิดขึ้นได้ก็คือตัวเราเนี่ยก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
ใช่ อืม
นะครับ ก็ก็ได้ทั้งสองมุมก็ก็พยายามคิดในแง่บวกนะโก้นะ
ใช่ครับ เราเหมือนเราเสียเงินทำให้ตัวเองเหนื่อยนะ
เออแล้ว
<laughs> แต่จริงๆมันคือความสุขนะครับ
มันเป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่คนถามว่าทำไปทำไม เพราะว่ามันไม่ได้มีใครสปอนเซอร์เราเลยเราต้องจ่ายเงินเพื่อเล่นกีฬาที่เรา
ใช่ อืม ใช่ครับ ใช่
เราอยากจะเล่นเนี่ย
นะแต่บอกเลยว่าสังคมกีฬานี่มีแต่ความสุขครับ เราอย่าไปมองว่าเราจะเสียเงินเยอะเพื่ออะไรนะ มันคือความสุขที่เรามีให้กับครอบครัวที่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เพื่อนร่วมวงการนะครับ
ได้ได้เพื่อนเยอะครับแล้วก็บางทีเราไม่ต้องรู้จักกันที่ไหนมาก่อนเลย
ใช่ใช่
ก็ไปเจอในสนามนี่ก็
ใช่
เหมือนก็ปรับทุกข์กันนะครับ แล้วเลยกลายเป็นเพื่อน
ยังไงก็ขอฝาก Trihub Channel นะครับ มี Facebook Trihub Thailand ครับ แล้วก็ตอนนี้ที่เรากำลังทำอย่างเยอะๆนะครับ ก็คือ YouTube Trihub ของเรานะครับ แล้วก็ฝากหน้าร้านไปด้วยครับ Trihub กรุงเทพกรีฑาซอย สิบหก นะครับ ใครอยากจะทำรถซ่อมรถนะฮะ inbox เข้ามาหรือว่าโทรมาที่หน้าร้านได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่โอมากครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับก็ครับสวัสดีครับ
เล่นเทปนี้มันสุภาพจังวะ
<laughs> ก็เป็นพี่โอไง
สวัสดีครับ
เออเรื่องสาระเต็มมากเลย
ใช้ขาปั่นรถพี่มันถึงจะแล่น